Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องธนา
นะทำไมลิศบ้านเธอมาช้าจังนี่ลองกระจก
ดีแล้วฉันจะถอนผมงอกก่อนนิ่มเธอดูดิ
หยุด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 
เธอดูดิมันโด
ปล่อยมันเป็นนกหัวขวานเอาไว้เพราะเขาบอกว่า
มันโอ้โหมันน่าเกลียดอะ
เธอยิ่งดึงถ้าเธอก็จะยิ่งขาวกระจายไปทั้งหัวเลยอะ
ใครบอกนิ่มอะ
ช่างผมช่องสามอะพี่อะไรป้าอะไร
ไปอีทกับน้องหนิงบอกกรุณาทุกวันเลยเวลาทำผมบอกว่า
ใช่
ถ้าผมขาวๆเนี่ยไปถอนมันเนี่ยนะมันจะกระจายทั่วหัวเหมือนโรคเรื้อนเลย
เออ
ทำให้กรุณาต้องไปหาข้อมูลมาพิสูจน์คำพูดความเชื่อแบบนี้ว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ เอออ้าวจริงๆแล้วเธอก็เชื่อไม่ใช่เหรอ
ไม่เชื่อไงถึงต้องไปค้นหาท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าผมขาวที่มันอยู่บนหัวของเราเนี่ยถ้าถอนแล้วเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วศีรษะจริงหรือเปล่าช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
Did you know?
ความเชื่อที่ว่าผมงอกยิ่งถอนยิ่งงอกเพิ่มไม่เป็นความจริงค่ะ ผมงอกเกิดขึ้นจากเม็ดสีซึ่งรากผมสร้างขึ้นมาเม็ดสีนี้เราเรียกว่าเมลานินหน้าที่ของมันก็คือการควบคุมโทนสีของผมเรานั่นเองค่ะ เมลานินมีโทนสองสีก็คือเหลืองปนแดงและน้ำตาลปนดำ ปกติผมจะงอกตามธรรมชาติเมื่อเราอายุมากขึ้น รากผมผลิตเม็ดสีได้น้อยลงจนเสื่อมสภาพทำให้เส้นผมไม่มีสีกลายเป็นเส้นผมสีขาวหรือเทาเงินเมื่อสะท้อนแสงในที่สุด ตามปกติผมก็จะมีวงจรชีวิตของมันค่ะ มันจะมีการงอกมีช่วงที่มันหยุดเจริญเติบโตจากนั้นก็หลุดร่วงไปแล้วก็กลับมางอกใหม่ ผมที่หลุดไปเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเจ้าหลุมฟอลลิเคิลหรือว่าต่อมรากผมที่อยู่ในหนังศีรษะของเราเขาจะผลิตเส้นผมขึ้นมาใหม่ทดแทน และความจริงก็คือรากผมหนึ่งเส้นสร้างผมได้หนึ่งเส้นค่ะต่อให้ตัดหรือถอนเราก็ไม่สามารถทำให้เส้นผมเพิ่มขึ้นมาได้ แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าผมมามากกว่าหนึ่งเส้นในจุดเดียวกันนั่นก็เป็นเพราะว่าตรงนั้นมีต่อมรากผมอยู่สองต่อมแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการดึงผมหรือว่าถอนผมงอกค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราถอนผมงอกก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะกระจายเชื้องอกเหมือนโรคติดต่อไปยังเส้นผมที่เป็นเพื่อนบ้านกันเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรแบบนั้นเลยดังนั้นความเชื่อที่ว่าการยิ่งถอนยิ่งงอกจึงเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะ แต่ถึงแม้การถอนงอกหนึ่งเส้นจะไม่ได้เป็นสาเหตุให้งอกลามไปทั้งศีรษะเราก็ไม่ควรถอนผมงอกของเรานะคะ เพราะว่าการถอนบ่อยๆจะทำให้ต่อมรากผมอ่อนแอและเสียหาย ผลที่เกิดขึ้นก็คืออาจไม่มีผมขึ้นใหม่จากต่อมรากผมนั้นเลย
นะเส้นนี้มันสั้นมากเลยอยู่เฉยนะ
ถอนเลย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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แกเอายาวๆ
มาแล้วอะสั้นมากเลยอะ
สะใจมากเลยเนี่ยที่ต้อง
คันใช่ไหมล่ะ
นิ่มถอนได้เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าการถอนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้หงอกกระจายไปทั่วศีรษะแต่ว่าต้องระวังอย่าให้นิ่มถอนหงอกบ่อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดนิ่มถอนหงอกกรุณาบ่อยๆเนี่ยกรุณาจะหัวล้านเนื่องจากไอ้หลุม
อืม อ้าว เออ
follicle เนี่ยมันจะอ่อนแอแล้วผมมันจะไม่ขึ้นอีกเลยอย่างที่อธิบายไปแล้ว
ค่ะ อ่า ใช่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่ากระจายแต่จะทำให้หัวล้านแทน
ใช่ทั้งหมดคือ Did You Know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะติดตามกิจกรรมของพวกเราได้
ค่ะ
Facebook Twitter อีเมลจดหมายเอาเก็บบูชาด้วยนะ
เก็บเอาไว้
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิฟต์มาพอดีเลยใช่ไหมพอแล้วเดี๋ยวไปถอนข้างบนห้อง
เยอะอ่ะ
พอแล้ว
Did you know คุณรู้หรือไม่